การอุทิศ ส่วนบุญกุศลให้พรหมเทวดามนุษย์ ใช้การตั้งจิต อุทิศอย่างเดียวได้หรือไม่ถูกต้อง ตั้งเจตนาอย่างเดียว มีบัญญัติไว้หรือไม่ควรทำทุกวันหรือไม่ ผู้ทำได้รับอานิสงส์อย่างไรนะ มีบัญญัติไว้ตรัสไว้กับวาเสฏฐะนะการแผ่เมตตานะ ทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์ แล้วทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง สอง สาม สี่แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง นะ เพราะนั้น อะไรก็ตามทุกอย่างกลับไปเช็คที่พุทธวจนะตัวนี้ นะ ควรทำทุกวันหรือไม่ ไม่ทำตลอดชีวิตก็ได้แต่ทำก็ได้ประโยชน์ พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอแผ่เมตตาให้กับพรหมกับเทวดาเนี่ยจะเกิดการเกื้อกูลกันระหว่างพรหมเทวดากับเรา เหมือนบิดามารดาดูแลบุตรนะ อานิสงส์อย่างไร อานิสงส์การแผ่เมตตา หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายนะสีหน้าผุดพองนะ ทำสมาธิได้ง่ายนะ สัตราไฟไม่ต้องบุคคลนั้นนะ เยอะแยะเลยอานิสงส์สิบเอ็ดประการนะ